อ่าครับ
อ่า
บรรยากาศยามเช้านะครับ งานที่สามโคกนะครับสามโก้
เสียต้าครับจากจังหวัดระยอง เสียตุ๊กหมอประสิทธิ์ครับจากจังหวัดประจวบเสียสุเนศจากจังหวัดนครสวรรค์
อ่างทองนะครับวันที่ยี่สิบหก อ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับยามเช้านะครับ
อ่า เสีย สอดวงเดือนครับจากจังหวัดลพบุรีเสียเก๋จากจังหวัดชัยนาท
อ่านะครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ
คุณสมยา นะครับจากจังหวัดระยอง นะครับเสียนองจากจังหวัดชัยภูมิหรือยโส
ชมบรรยากาศนะครับ
นะครับ ต่อยโสฮะ นะครับเสียนองจากยโสแล้วก็ ตัวสีขาวเนี่ย สีขาวใหญ่หรือใครเอ่ย ผมผมผมจำวัวตัวสีขาวใหญ่ยังไม่ได้ โอ้ยไอ้สองร้อยเหรอ โอ้โห สองร้อยใช่ไหมครับตัวนี้ ใช่แน่ครับ สองร้อยนะ โอ้โหตอนอยู่ไว้เนี่ยจะมาใหญ่อย่างนี้เลยสองร้อยใช่ไหม โอ้โห เยี่ยม สุดยอดครับในการเลี้ยงดู ตัวนี้เสียสุเนศ ชุดนครปฐมมีมีมีมา อาพีเท่านั้นเหรอฮะ นะครับ วันนี้เสียสุเนศ นะครับนำวัวมาช่วยเราสองตัวหนึ่งสองเต็น
นี่นะครับ บรรยากาศ
มีอะไรหน่อยไปเคลื่อนย้าย
เดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเช้า
ใบสมัครนะครับ ท่านต้องส่งตัวแทน มารับใบเปล่าใบกรอก เพื่อการเว้นระยะห่างทางสังคม การติดต่อ ฉะนั้น ท่านต้องรับใบสมัครใบกรอกให้ถูกต้อง สมัครนกได้
สิบสี่เดือนเอาที่ที่คิดว่าเหมือนวัวยี่สิบเดือนไหม
เฮ้ ย ไวไฟ แต่ยอมจะไปเอาไวไฟ ไอ้ไทยรัฐติดโควิดไปแล้วโพสต์มาเมื่อเช้านี้
เนี่ยพี่อีทเนี่ยสุเมธนายดอนยางไงที่ส่งวัวออก
ไอ้ไอ้ของเราใครควร ฮะ อ๋อสักวันฉันจะดีพอโอ้ยจำไม่ได้ นะครับ น้องสาวผมเข้าใจนะ มันให้สามีถ่ายภาพสวยๆแล้วเอาไปโพสต์ สักวันฉันจะดีพอ นะครับ วันนี้ดีใจกับจ่าโตครับ ได้ลูกสาวแสนน่ารักน้องเชอร์มอล นะครับ ก็วันนี้ทิ้งน้องให้อยู่กับใครเนี่ย แล้วมันไม่กินนมแม่เหรอ แม่หนีมาเที่ยวงานกับ
ไปก็นะ
ของแท้ครับของแท้ ของแท้ใช่ไหม ดูกัน สวัสดีครับ ตัวนี้ครับแกรนแชมป์สามโก้เมื่อครั้งที่แล้ว ขณะนี้มาอยู่ในมือของเสียชาญ นะครับ วิ่งส่งน้ำเชื้อจน
อ่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ
ล้อยางหมดเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู รถส่งน้ำเชื้อนั้นใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะรุ่นใหม่เป็นตัวส่ง ป้า คุณลามเปลี่ยนรถจากคุณลามอ่ะ มีแล้วกัน
สอง
มีให้เพื่อนกันแล้วกัน
หนึ่งยกขึ้นหรือยกขึ้นเออนั่นแหละ มองก็มาหนึ่งสอง โอเคครับผมขอบคุณมาก มากครับพี่ โอ้เป็นบุญยอดเลย หล่อจริงไหมทีนี้ไหม ขอรบกวนหน่อย
ดวงตะวัน อ่า มาแล้วครับ เอาครับสวัสดีครับเดต้าครับ สวัสดีครับ อ่า เอาเข้าเต้นก่อนเอาเข้าเต้นก่อน โดนเอาเข้าเต้นก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คือเขาจะได้กลิ่นวัวตัว
เดี๋ยวได้โชว์แน่เดี๋ยวได้โชว์แน่
ได้กลิ่นแปลกๆก็อย่างนี้นะครับไม่เป็นไรเลยนะอ่ามามามา พาเขาดูนะลูก
เดี๋ยวได้โชว์แน่ครับ
โอ้ยได้ล่างตูดเป็นน้ำน้ำ
ยังไม่ถึงเวลา เอาละครับวันนี้เสียต้อมนะฮะทำเนียบบัวงาม นะครับนำน้ำเชื้อทุกพ่อพันธุ์ในประเทศไทย นะครับที่เต็นท์ทำเนียบบัวงามครับ วันนี้ถ้าใครติดต่ออยากได้น้ำเชื้อโดยเฉพาะอเมริกันบราห์มัน ตัวดังในระดับโลก โอ้โหวันนี้น้องสาวมาทาน มาแบบสุดสวย สุดสวยจริงๆ แต่สวยภาพสวยที่สุดภาพเมื่อคืนออส ที่เธอนั่งโพสต์เมืองเกงขาสั้นแต่หน้าสวย เมื่อคืนจะแซวว่าไม่สมควร ได้ บริหารทีมงานต้อนรับอย่างดียิ่ง หมอติก จัดขอยกยอดให้กับน้องทั้งสองท่านนี้เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน สวัสดีครับสวัสดีอา เหน็ดเหนื่อยมาก นะ แล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิด เนื่องจากสถานการณ์โควิด บอกได้เลยว่า นะครับเรานั้น เดิน ไม่ให้ฝนฟ้านั้น กลับมาเป็นอุปสรรคของเรา นะคุณนพดลหรือหมอติกนั้นใช้ทุกวิถีทาง นะครับใช้นะครับการเชื่อมโยงติดต่อหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า connection ของตัวท่านเอง นะติดต่อแพะรับแพะรับวัวรับควายวันนี้อาโอ้โหดีใจขอบคุณมากนะครับ นะเมื่อวานนะเบิ้มพันล้านเดินทางมาถึงแล้วนะ เนื่องจากว่ามีการขัดข้องทางเทคนิคเมื่อเช้ามืดเลยต้องขึ้นไปอุทัย เดี๋ยวมีครับควายอุทัยครับ นะหนึ่งอุทัยยังกำลังมาครับหนึ่งอุทัยกำลังมานะอยู่บนรถนะครับอยู่บนรถมาแล้วนะหนึ่งอุทัย อ่าทีมงาน เอาต่อยอดเลยนะครับ เป็นการร่วมมือระหว่างสอดวงเดือนเสียเก๋ชัยนาทและก็พี่หนุ่มนะครับอ่าใจ กับเจ้า บิ๊กแม็กที่จากไป นะที่จากไป บอกว่าผมเป็นนักติดตามตลอด นะติดตามข่าวตลอด อะไรเป็นอย่างไรอะไรอย่างไร นะ ติดตามตลอดแล้วก็พยายามสอดส่อง ว่า วันนี้การเปลี่ยนมือ นะการเปลี่ยนผ่าน จากเจ้าของหนึ่งไปสู่เจ้าของหนึ่งนั้น นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินการที่ถูกต้อง วันนี้นะครับทองร้อยมีชุดมาจำหน่ายนะฮะ ติดต่อได้ที่เสียเก๋ครับวันนี้ทั้งสามท่านนะมาในงานทั้งหมดเลย นะมาในงานทั้งหมด